สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของคู่บุญ-บารมีนะครับนะเป็นอย่างไรคือหลายคนเนี่ยนะจะเข้าใจ อาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับว่าคู่บุญ คู่บารมีเนี่ยเป็นอย่างไรนะบางคนก็จะมักมองถึงเรื่องของคู่บุญ-บารมีนะเป็นเรื่องของคู่ครองไปซึ่งไม่จำเป็นนะครับเรื่องของคู่บุญ-บารมีเนี่ยอาจจะเป็นคู่อย่างอื่นเช่นเพื่อน นะจะเป็นคู่อย่างอื่นนะเช่นเป็นพ่อแม่ลูก นะหรือว่าจะเป็นคู่อย่างอื่นคือเป็นพี่น้องก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ครองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเราจะทราบได้ยังไงว่าคู่บุญคู่บารมีเป็นอย่างไร ก็คือการเห็นจิตเห็นใจตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจริญสติภาวนาการทำสมถะภาวนาการทำวิปัสสนาภาวนา เราเห็นการทำงานของจิต เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าบุญบาป มันมีความหมายที่แท้จริงคืออย่างไรเพราะจิตเราสัมผัสนั่นเองบุญคืออะไรบาปคืออะไร นะครับกุศลคืออะไรอกุศลคืออะไร บารมีคืออะไรหลายคนยังเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับ หลายคนยังเข้าใจว่าบารมีเนี่ยคือการที่มีโอ้โหพรรคพวกเยอะ นะมีอะไรอำนาจ เงินทองเยอะเนี่ย นะบางคนก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เรียกว่าบารมีนะซึ่งจริงๆแล้วคำว่าบารมีนะบุญบาปเนี่ยใจนั่นแหละครับจะรู้เองนะครับ เพราะฉะนั้นคู่บุญ-บารมีนะก็คือมีสุขก็ร่วมเสพ ลักษณะนี้ก็เรียกคู่บุญ นะครับมีอุปสรรคมีปัญหาก็ร่วมฝ่าฟันนั่นแหละครับคือคู่บารมีนะมันคู่บุญก็คือคู่ที่เกิดมานะเพราะว่าสิ่งดีๆเข้าหากันนะก็เรียกคู่บุญ ส่วนคู่บารมีก็คือยามเจออุปสรรคปัญหา นะมีภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับนะไม่ใช่ว่าพอเจอปัญหานี่ก็ฉันหนีก่อนละ วันคู่บุญ-บารมีนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคู่ครองเท่านั้นนะครับหลายคนจะมองว่าไอ้คู่บุญคู่บารมีเนี่ยนึกถึงคู่ครองนะเรื่องของชายหญิงเท่านั้นไม่จำเป็นนะครับ นะแต่ว่าก็ไม่ปฏิเสธนะว่าคู่บุญ-บารมีที่เป็นคู่รักคู่ครองนะสามีภรรยาก็เกิดขึ้นได้ถ้าเข้าข่าย นะว่ามีสุขก็ร่วมเสพ มีอุปสรรคมีปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟันเหมือนกับการสร้างครอบครัวนั่นแหละครับ พอมีคู่ครองมีพ่อแม่ลูกนะ มันก็มีภาระหน้าที่รับผิดชอบใช่ไหมเพราะขันธ์ห้าของเราก็รับผิดชอบอยู่แล้วทำไมรับผิดชอบขันธ์ห้าของคู่ครอง รับผิดชอบขันธ์ห้าของบุตรหลานอีก นะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบเนี้ยนะเราเรียกว่าคู่บุญ-บารมี คือมีสุขก็ร่วมเสพนะบุญก็คือความสุขนะมีสุขก็ร่วมเสพนะมีอุปสรรคมีปัญหาก็ร่วมฝ่าฟัน นะนั่นคือบารมีทำให้จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น มีความอดทนมากขึ้นมีความเพียรพยายามมากขึ้นมีสัจจะมีอธิษฐานมากขึ้นมีเมตตามากขึ้นมีปัญญามากขึ้นมีศีลมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคู่บุญบารมีอาจจะเป็นคู่พี่น้องก็ได้ นะบางคนพี่กับน้องนะก็เข้าข่ายแบบนี้ก็คือมีสุขร่วมเสพมีอุปสรรคมีปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟัน นะช่วยกันดึงกันไปนะดึงกันไปในทางดีไม่ได้ไปทางร้ายไปทางชั่วนะไปทางดี นะหรือจะเป็นเพื่อนก็ได้นะ บางทีเพื่อนบางคนนี้เป็นเพื่อนที่เข้าข่ายนี้เหมือนกันนะมีสุขร่วมเสพ นะมีอุปสรรคมีปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟัน นะครับไม่ทอดทิ้งกันนั่นแหละ นะก็พูดง่ายคือ ตอนที่มีความสุขนะก็ ร่วมสุขสันต์เฮฮาแหละพูดง่ายๆนะครับยามที่เจออุปสรรคปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไป นะมันคู่บุญบารมีแบบเพื่อนก็มีนะแบบพี่น้องก็มี แบบคนรักก็มี นะบอกแบบพ่อแม่ลูกก็มีนะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายประเภท นะแบบ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจความหมายคำว่าบุญก็คือความสุข นะสิ่งดีๆนะความสุข นะความเจริญนะส่วนบารมีนี่แบบว่า เวลาเราเจออุปสรรคปัญหานะมันทำให้เราเข้มแข็งแกร่งขึ้น นะมีความเพียรพยายามมีความอดทน นะมีปัญญามากขึ้น มีสัจจะมีศีลมากขึ้นนะมีขันติมีความเพียรมากขึ้นนะมีอุเบกขามากขึ้น นะมีสัจจะมีอธิษฐานเนี่ยมากขึ้น มีทานบารมีมากขึ้นเนี่ยเวลาเราเจออุปสรรคปัญหา ถูกไหมก็คือว่าคนที่เดินคู่กับเราอ่ะ ยามเจอที่อุปสรรคปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟันเราด้วยบารมีทั้งหลายแหละ นะไม่ใช่แบบว่ามีพรรคพวกเยอะพากันไปทำชั่วไปแก๊งมาเฟียแล้วบอกมีบารมีไม่ใช่นะมันบารมีเพราะความดี นะความดี10บารมี10นั่นเองนะครับมันคู่บุญบารมีนะมีสุขร่วมเสพมีอุปสรรคปัญหาร่วมฝ่าฟันจึงไม่ใช่เฉพาะคู่ครองคู่รักนะ เกิดขึ้นได้หมดเลยจะเป็นพี่น้องนะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกก็ได้ นะหรือจะเป็นคู่ครองก็ได้นะครับมันเข้าข่ายนะได้หมดถ้าเข้าข่ายที่บอกว่ามีสุขร่วมเสพ มีอุปสรรคปัญหาก็ร่วมกันฝ่าฟันนั่นเองนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ